เก้าสิบเก้า คืนอัปเดตใหม่ อีเวนต์วันขอบคุณพระเจ้า เราจะต้องเตรียมอาหารทั้งสิบอย่างให้ทันก่อนที่เวลาจะหมดลง อีเวนต์ใหม่ที่ยากมหาโหด และของรางวัลที่คุ้มค่าแก่การพยายาม และทั้งหมดนี้คืออัปเดตใหม่ Thanksgiving Challenge ก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า dev ได้พูดอะไรเกี่ยวกับตัวเกมไว้บ้าง อย่างแรกเลยนะครับ อัปเดตวันขอบคุณพระเจ้าเกริ่นนำไว้ว่ามันถึงเวลาที่จะได้จัดงานเลี้ยงขอบคุณพระเจ้า และทุกๆคนเนี่ยถูกเชิญให้เข้าร่วมงานเลี้ยงของเรา เราเนี่ยสามารถเตรียมอาหารทั้งสิบเมนู ก่อนที่อาหารค่ำเนี่ยจะเริ่มได้หรือเปล่า เหมือนกับงานขอบคุณพระเจ้าของจริง มันจะดีกว่าถ้าเกิดว่าเราไปกับเพื่อน ถ้าเกิดว่ามีปัญหาในการทำอาหารเนี่ยให้เราไปเล่นกับเพื่อนเนาะ สิ่งที่มาใหม่เลยนะครับ โต๊ะดินเนอร์สำหรับงานขอบคุณพระเจ้าเนี่ยจะอยู่ข้างๆกับแคมป์ไฟของเรา และจะมีหม้อทำอาหารอันใหม่ในโต๊ะ craft ของเรานะครับ ใช้วัสดุเดียวกับหม้อทำอาหารปกติเลย หม้ออาหารอันใหม่เนี่ยไว้สำหรับทำอาหารเมนูในวันขอบคุณพระเจ้า มีโซนใหม่เข้ามาเป็นโซนฤดูใบไม้ผลิในโซนนี้เนี่ยจะมีไก่งวงครับ มีมันหวาน แล้วก็จะมีบูปินอุปกรณ์ตกแต่งอันใหม่นะครับ ให้เรามาวางเล่นได้ ไก่งวง เราจะต้องล่าไก่งวงเพื่อที่จะเอาขาแล้วก็ไส้มาทำอาหารนะครับ สิ่งที่มาใหม่ก็จะมีเท่านี้นะครับ ที่เขาบอกมา แต่ว่ามันมีตรงนี้ด้วยครับ ที่เขาไม่ได้บอกผม นี่จะมีแบตใหม่ทั้งสี่อันนะครับทุกคน ก็อันนี้ก็คือเราเสิร์ฟอาหารได้สามอัน เสิร์ฟอาหารได้ห้าอัน เสิร์ฟอาหารได้แปดอัน แล้วก็เสิร์ฟอาหารได้สิบอันนะครับ สิบอันเนี่ยก็จะปลดล็อกฉาก cutscene มาด้วย แต่ว่าผมไปลองเล่นใน ไอ ดี ลองมาแล้วเมื่อกี้ เล่นคนเดียวไม่ไหวจริง ทำได้แค่แปดอันเท่านั้น คือมันยากสุดๆไปเลย มันทำมาให้แบบเราเล่นกับเพื่อนโดยเฉพาะเลยอะคือถ้าเล่นสองคนเนี่ยผมว่าน่าจะทำสิบอันได้ และก่อนที่เราจะไปเล่นเกมจริงเนี่ย เรามาดูกันก่อนดีกว่านะครับว่าเราจะต้องหาวัตถุดิบอะไรบ้าง และก่อนจะเข้าเกมไปเนี่ย ก็ผมก็อยากจะให้เราเนี่ยรู้วัตถุดิบที่เราจะต้องเตรียมก่อนเนาะ เพราะว่าถ้าเข้าเกมไปแล้วเนี่ย มันจะต้องรีบแข่งกับเวลามากๆครับทุกคน อาจจะไม่ได้มีเวลาอธิบายขนาดนั้น หนึ่งเลย ขาไก่งวง ไส้ไก่งวง ไส้ไก่งวงเนี่ยเราจะต้องหาสี่อันนะครับ เพื่อที่ทำอาหารทั้งหมด มันหวานอันใหม่ เบอร์รี่ แครอท ข้าวโพด พริก เนื้อสเต็ก เนื้อกระต่าย เค้ก ฟักทอง เราทำแค่นี้เนี่ยเราก็สามารถเสิร์ฟอาหารได้ทั้งหมดแปดอย่างแล้วนะครับ ในเกมที่เราเล่นเนี่ยเสิร์ฟอาหารแค่แปดอย่าง เราก็จะได้กล่องทั้งหมดสามกล่องแล้วนะครับ ส่วนถ้าใครที่จะเสิร์ฟทั้งหมดสิบเมนูเนี่ยก็จะต้องเตรียมปลาดาบ แล้วก็ซี่โครงแมมมอธด้วยนะครับ และถ้าเราเสิร์ฟได้ทั้งหมดสิบจานเนี่ย เราก็จะได้ cutscene ใหม่ cutscene ใหม่เนี่ยมีคนลงให้ดูแล้วเนาะ มันคือกวางเนี่ยจะแอบมากินอาหารที่เหลือของเรา เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเรารู้ข้อมูลเกือบทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่านะครับว่าผมจะเล่นยังไง ให้เสิร์ฟอาหารได้ครบแปดจาน แต่ถ้าเป็นสิบจานเนี่ยคงไม่ไหวจริงๆเพราะผมเล่นคนเดียวเอาล่ะทุกคนเวลาเราเกิดมามันก็จะมีโต๊ะอยู่ข้างๆกับแคมป์ไฟของเราเนาะแล้วก็จะมีไวท์บอร์ดเขียนด้วยว่าเราต้องทำอะไรบ้าง วันแรกเนี่ยผมก็จะเร่งหาทรัพยากรก่อนเลย สิ่งแรกที่ผมจะทำเนี่ยก็อาจจะเป็นการที่เราจะสำรวจให้ครบก่อนเนาะว่ามีไก่ตรงไหนบ้างแล้วก็ก็พยายามหาของมาให้เยอะที่สุด อ่ะทุกคนนี่อันนี้คือไส้นะโอ้ตีตัวแรกได้เลย ของดีของดี แล้วก็เราพยายามตีไก่ไปเรื่อยๆนะทุกคน เจอไก่ตรงไหนก็ตีให้หมด เพราะว่าเราต้องใช้ไส้ทั้งหมดสี่อันนะ ในการทำอาหาร ส่วนมันหวานเนี่ยเราสามารถกินพลางๆไปก่อนได้นะเวลาเราหิว เพราะว่ามันมีเยอะอยู่แล้ว ไก่กับมันหวานเนี่ยไก่กับมันหวานเนี่ยมันเกิดทุกวันเนาะ แล้วก็มันจะไม่ได้มีแค่ที่เดียวนะ มันจะมีหลายที่นะทุกคน เดี๋ยววันแรกเนี่ยผมก็จะพยายามหาไม้ให้ได้เยอะๆก่อนเนาะ เพื่อที่จะเอาไปทำฟาร์มแปลงผักของเรา อ่าได้ไส้มาอีกแล้ว ดวงดีดวงดีดวงดี คือแปลงผักเนี่ยจำเป็นมากๆ เพราะว่าเราต้องหาฟักทองกับเค้กจากแปลงผักเนาะ อ้าว เราได้ไส้มาแล้ว สามอันแล้วทุกคน อ้าว เราได้ไส้สี่อันแล้ว อุ้ย รอบนี้ดวงดีอ่ะ อ้าวทุกคน ตอนนี้เนี่ยไส้ของผมเนี่ยหาได้ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่ารอบนี้เนี่ยทำเร็วเนาะ ส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็จะไปหาอย่างอื่นแทนเนาะ นี่ครับทุกคน สิ่งแรกที่เราจะ craft เนี่ย ไม่ใช่หม้อทำอาหารของเรา แต่ว่าสิ่งแรกที่เราจะ craft เนี่ย มันคือแปลงผักยังไงล่ะ เรายิ่งมีแปลงผักเยอะเท่าไหร่เนี่ย เราจะยิ่งมีโอกาสที่ได้ฟักทองกับเค้กมากขึ้นเท่านั้นนะครับทุกคน วันแรกนี่ผมก็จะพยายามหาแต่ไม้เนาะ ผมว่าสองฟาร์มเนี่ยไม่น่าพอ บ้านโซนใหม่เนี่ยก็จะมีกล่องให้เราเปิดแล้วก็จะมีบูปินให้เราด้วยเนาะ ต่อไปผมก็จะพยายามหาเชื้อเพลิงมาเติมแคมป์ไฟนะครับทุกคน อย่างน้อยไปให้ถึงประมาณสักขั้นห้าขั้นหกเนี่ยเราก็จะมีโอกาสที่จะเจอเค้กหล่นตามทางเนาะ เพราะว่าเราจะหวังให้แปลงผักเราเนี่ยมีเค้กเนี่ยมันก็อาจจะ ยากนิดหน่อยเพราะว่าเค้กเนี่ยโอกาสได้น้อยมาก โอกาสเกิดเป็นต้นเนี่ยน้อยมาก ก็อาจจะต้องเดินหาแทนเนาะ แล้วก็ใครที่กลัวหลงเนาะ กลัววิ่งหาโซนใหม่ไม่เจอเนี่ย เราวางแผนที่ไปเนี่ยมันก็จะขึ้นตรงในแผนที่นะทุกคน แบบนี้เห็นเปล่า จะขึ้นเป็นรูปไก่ นู่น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 ผมเจอแล้วเค้ก โอเค ตอนนี้เค้กผมเจอแล้วนะ โอเค ของเกือบครบแล้ว ของที่ผมต้องการเกือบครบแล้วครับทุกคน อ่า เราทำโต๊ะคราฟ และนี่ก็คือหม้อทำอาหารอันใหม่นะครับทุกคน ที่เราจะใช้ทำอาหารสำหรับอีเวนต์นี้ นี่คราฟมาเลย แล้วก็วางไป เดี๋ยวอาหารเนี่ยค่อยทำก็ได้นะ เพราะว่า ผมยังไม่รีบขนาดนั้น เอาเวลาช่วงแรกเนี่ยไปหาทรัพยากรน่าจะดีกว่า นี่ครับทุกคน ถ้าเราหิวๆเนี่ยเราก็เดินมากินมันหวานตรงนี้ เพิ่มเยอะอยู่ อุ้ย โชคดีจัดทุกคน เราได้ข้าวโพดมาสองอัน แล้วก็ได้ฟักทองครบแล้วนะตอนนี้ แล้วเดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมก็จะวิ่งไปหา fairy เนาะ แล้วก็เอาพริกไปแลก วันที่สองวันที่สามเนี่ยควรจะแลกพริกกับ fairy ได้แล้วเนาะ คือเราจะไปหวังแลกวันสุดท้ายเนี่ยอาจจะไม่ทันนะทุกคน เพราะว่าต้นไม้เนี่ยปลูกวันนี้ได้พรุ่งนี้นะครับ ไม่ใช่แบบไม่ใช่แบบปลูกวันนี้ได้วันนี้ แลกพริกหน่อยครับ นี่ ผมรู้สึกว่าอีเวนต์นี้เนี่ยจะทำให้พริกเนี่ยมีให้แลกทุกรอบนะ แต่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ อ่า ตรงนี้ก็ดีเหมือนกันทุกคน ในคลินิกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีเค้กให้เราเนาะ แต่บางทีก็ไม่มีนะ บางทีก็จะเป็นผ้าพันแผลล้วนๆ เอาล่ะเดี๋ยวตอนกลางคืนเนี่ยเราก็จะ มาทำอาหารดีกว่าเนาะ ทำอาหารเตรียมไว้หลายๆอันจะได้ดูด้วยว่าขาดอะไรบ้าง ไม่งั้นเดี๋ยวมาเตรียมวันสุดท้ายเนี่ยไม่ทัน เอาล่ะเดี๋ยวผมวิ่งไปเก็บเบอร์รี่ก่อนเนาะ เบอร์รี่เนี่ยต้องเก็บอยู่ทั้งหมดสี่อันนะครับทุกคน โอเค ได้มาแล้ว เนื้อไก่ เนื้อไก่หนึ่ง เบอร์รี่สอง ใส่เข้าไป ตอนนี้หิว หิว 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 กินแครอท อืม พอทำอาหารเสร็จเนี่ยเราก็เอามาไว้ตรงโต๊ะเนาะ แบบนี้ เราก็จะเปลี่ยนเมนูไป เป็นเบอร์รี่สองมันหวานหนึ่ง อ้าว มันหวาน กินหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปเก็บที่นี่ก่อน เดี๋ยวไปเก็บที่อ่ารังไก่ มันชื่ออะไรนะ มันไม่ใช่รังไก่ มันคือ โซนฤดูใบไม้ผลิ นี่โซนนี้มันจะมีไก่ให้ อ้าว ผมกินไปหมดแล้วดิ โซนนี้กินไปหมดแล้ว เดี๋ยวไปโซนอื่น มันหวานนี่น่าจะสองวันเกิดทีหนึ่งอ่ะพริกเก็บมาก่อน ไหนๆก็เดินผ่านละ เก็บมาพริก เบอร์รี่สองมันหวานหนึ่ง ใส่เข้าไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้จะเป็นเหยือกน้ำนะครับผมจำได้ว่าอัน ผมจำได้ว่าอันที่สองเนี่ยเป็นเหยือกน้ำ เบอร์รี่เนี่ยเข้าใจ แต่ใส่มันเข้าไปเนี่ย ไม่ฝืดคอหรอ เอาต่อไปเป็นสเต็ก เนื้อสเต็กกับเนื้อ เนื้อเล็กอะเนื้อกระต่าย ผมเรียกว่าเนื้อกระต่าย เอาแครอทผมกินไปหมดแล้ว เดี๋ยวเก็บแครอทตามพื้นเอาแล้วกัน ตรงนี้มีอันนึง เดี๋ยวมาเก็บตรงนี้แทน ต่อไป ข้าวโพดสองมันหวานหนึ่ง ข้าวโพดสองนี่ ข้าวโพดสองมันหวานหนึ่ง คือถ้าเราเตรียมวัตถุดิบครบหมดแล้วเนี่ย การทำอาหารเนี่ยมันก็จะง่ายแล้วนะครับทุกคน ก็จะไม่ต้องไปวิ่งหาวัตถุดิบเยอะเนาะ มันเสียเวลาถ้าทำงั้นอะเตรียมไม่ครบเลยแล้วก็ทำทีเดียวน่าจะง่ายกว่า เนื้อไก่สามมีพอดี ผมจำได้ว่าอันต่อไปเนี่ยจะเป็นไส้สามอัน หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหม เนี่ยไส้สามอัน โอเค แล้วต่อไปก็ พริกสองแล้วก็ไส้หนึ่ง ใส่ปุ๊บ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  ผมเริ่มหิวแล้ว ขอหาอาหารก่อนแป๊บนึงนะ ตอนนี้เริ่มหิว โอเค มาต่อ ต่อไป มันหวานหนึ่ง เค้กหนึ่ง ฟักทองหนึ่ง เค้กหนึ่ง มันหวาน โอเค มันหวานหนึ่ง เค้กหนึ่ง ฟักทองหนึ่ง โอเค มาลัทธิ ต่อไป เนี่ยทุกคน เราเตรียมอาหารครบแปดอันแล้วเนาะ ตอนนี้เนี่ยก็เป็น จานที่เก้าแล้วนะ จานที่เก้านี่ต้องใช้ปลาดาบเลย เดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าว่าผมจะหาปลาดาบเจอหรือเปล่า เพราะว่ามันเหลือเวลาตั้งสองวัน ยังไม่มีเบ็ดเลยครับ คือวันนี้ก็วันที่ห้าเนาะ แล้วก็เหลือวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง เฮ้ยผมอาจจะหาทันก็ได้นะทุกคน ใช่ไหม เรามาดูกันดีกว่าว่าผมจะหาทันหรือเปล่า เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนัง แลกเบ็ด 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 ต้องท่องไว้ เดี๋ยวลืม เบ็ดตกปลานี่ไงได้มาแล้ว ผมว่าผมไปตกปลาโซนนี้ดีกว่า โซนบ่อสีเขียว มันมีโอกาสได้ปลาดาบ ซึ่ง เลเวลหนึ่งตกยากมาก นี่นะทุกคนพอถึงวันที่หกเนี่ยก็จะเขียนว่าอ่า Thanksgiving Dinner เนี่ยจะมาถึงคืนนี้เพราะฉะนั้นผมต้องรีบหาปลาดาบน่าจะเสิร์ฟสิบจานไม่ทันนะ เฮ้ยนี่นี่นี่ปลาดาบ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 ได้ปลาดาบมาแล้วเฮ้ย ทันปะเนี่ยทันปะเนี่ยตรงนู้นมีพริกอยู่ตรงนู้นมีพริกอยู่ boost ความเร็ว boost ความเร็วได้ พริก พริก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 กินไป กินไปแล้วก็กินตรงนู้นอีกตรงนู้นอีกพริกอีกอันนึง พริก อันนี้ด้วยอันนี้พริกโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเก็บพริกไปด้วยเก็บเก็บเก็บอีกสองอัน ปลาดาบพริกปลาดาบพริกปลาดาบพริกโอเค ปลาดาบพริกปลาดาบพริกหนึ่งสองสาม อยู่ๆก็ได้เฉยเลย แต่สุดท้ายไม่น่าได้ละ อันสุดท้ายไม่น่าได้แล้วทุกคน อืมอันสุดท้ายไม่น่าได้แล้วเพราะว่าผมไม่มีนี่ด้วยฟักทอง เมนูสุดท้ายของกวางครับต้องใช้ฟักทองแล้วก็เนื้อซี่โครง สองอันเกือบแล้วเนาะทุกคนอันนี้คือเกือบแล้วเนาะ อ่ากลางคืนแล้วอะ นี่ไงมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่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 มาแล้ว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  แล้วเราก็ให้แล้วเขาก็จะให้เราเนี่ยมาหยิบนี่เนาะ อ่าเหยือกน้ำเพื่อที่จะเสิร์ฟน้ำกับคนที่อยู่บนโต๊ะผมยืนบนโต๊ะเลยง่ายดิ ยืนเลย อ่ะ ใครกินน้ำเนี่ยมันก็จะขึ้นไอคอนให้เราเนาะให้เราเติมน้ำให้แบบนี้แบบนี้อ่ะเราก็ต้องเติมรีบเติมรีบเติมผมมีคนเดียวใจเย็นผมมีคนเดียว ใจเย็นครับคนเสิร์ฟน้ำมีคนเดียว คนเสิร์ฟน้ำมีคนเดียวครับใจเย็นก่อน ใจเย็นครับกินช้าๆกันหน่อยกินช้าๆกันหน่อยโอ้พี่ไปหืม พี่อดอยากมาจากไหนเนี่ย เฮ้ย โอ้ดูดูเดฟเรากินแบบบุมมามาก โอ้โหใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น โอ้โหโอ้โหโอ้โหใจเย็น ไม่ต้องรีบพี่ใครหิวโดดบ่อน้ำนั้นก่อนเลยบ่อน้ำนั้นก็มีน้ำเหมือนกันมีปลาด้วย อ่าเรียบร้อยทุกคนพอเราเสิร์ฟอาหารเสร็จเนี่ยก็จะมีอ่ากล่องรางวัลให้เราเนาะอันนี้คือกล่องรางวัลนะกล่องรางวัลให้เราเปิดแล้วก็จะมีอาหาร เตรียมให้เราด้วยนี่อาหารอาหารเหลือ <laughs> มันคืออาหารเหลือความอิ่มมันก็จะพอๆกับดินเนอร์สเต็กเลยเนาะอ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าผมจะเปิดได้อะไรบ้างอันนี้คือมันสามารถสุ่มเปิดได้หลายอย่างมากเลยนะ รอบแรกผมก็ได้ ray gun ไปเนาะ อ่ารอบนี้ได้ชุดเกราะนะอ่า อุปกรณ์ที่ทำให้ชุดเกราะของเราเนี่ยแข็งแกร่งยิ่งขึ้นอ่ะ ส่วนอันนี้รอบที่แล้วเนี่ยผมได้ปืน laser cannon กล่องที่สองอ่ะก็ได้ laser cannon เหมือนเดิม กล่องสุดท้ายคราวที่แล้วเนี่ยผมได้ เลื่อยกับคุณไนได้ได้มาสองอันเลยเนาะ และรอบนี้ผมได้ ชุดเกราะแดงเลยครับแล้วก็คุณไน โคตรเจ๋ง อีเวนต์นี้เนี่ยก็จะหมดแค่นี้แล้วนะครับทุกคนแล้วก็ เห็นอะไรไหม เขาอัปเดต ยู ไอ ใหม่ให้เรานี่พวกอาวุธอะไรพวกนี้เนี่ยก็จะมีไอคอนให้เราแล้วนะเรามาสรุปกันดีกว่านะครับทุกคนเกิดมาเนี่ยก็จะมีโต๊ะดินเนอร์ให้เราเนาะเป็นโต๊ะอันนี้แล้วก็จะมีป้ายไว้บอร์ดเขียนว่าเขาต้องการอะไรบ้าง วันแรกเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เราเนี่ยรีบตัดไม้เยอะๆเลยนะครับรีบตัดไม้เยอะๆเลยทำแปลงผักก่อนรีบทำแปลงผักสัก สองสาม แปลงเนี่ยแล้วก็รอลุ้นว่าเราจะได้ ข้าวโพดสองอันแล้วก็ฟักทองหนึ่งลูกหรือเปล่าหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปไล่ตีไก่ครับตีไก่ให้ครบเลยตีไก่จนกว่าเราจะได้ไส้มาทั้งหมดสี่อันนะครับพอเราได้ไส้มาทั้งหมดสี่อันแล้วเนี่ยของที่เหลือเนี่ยก็จะหาไม่ยากแล้วครับเราไปเก็บดอกไม้แลกพริกเนาะพริกเนี่ยผมก็แนะนำให้แลกวันที่สองวันที่สามวันที่สี่เนาะคือแลกวันที่ห้าก็ได้นะทุกคนแต่ว่าพริกเนี่ยจะโตวันที่หกวันที่หกเนี่ยก็จะมีเวลาให้เราเตรียมอาหารช่วงกลางวันเนาะแต่ว่ามันก็จะลุ้นๆหน่อยว่าจะทำอาหารทันหรือเปล่าแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราว่างพอเนี่ยให้เราวิ่งออกหาอ่าเค้กนะครับวิ่งออกหาเค้กในโซนเลเวลสี่เลเวลห้าเลเวลหกนะครับมันจะมีเค้ก drop เยอะมากหรือไม่ถ้าเกิดว่าเราเจออ่าคลินิกหรือว่าโบสถ์ก่อนเนี่ยเข้าโบสถ์หรือว่าคลินิกก่อนได้นะครับทุกคนเพราะว่ามันจะมีโอกาสที่จะ drop เค้กให้เราหลังจากที่เราได้ของพวกนั้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็มาทำอาหารเนาะเราเราทำอาหารในหม้อทำอาหารใหม่เสร็จแล้วก็เอาของมาวางไว้บนโต๊ะเนาะหลังจากที่เราทำอาหารเสร็จในคืนของวันที่หกเนี่ยอ่าพวก เอ็น พี ซี เนี่ยก็จะเดินมากินอาหารของเราเนาะก็จะมาตามจำนวนที่เราทำอาหารเสร็จและในเฟสสุดท้ายเนี่ยเราก็จะต้องเอาอ่าน้ำจากเหยือกเนี่ยคอยวิ่งเติมให้กับ เอ็น พี ซี ที่กินข้าวอยู่ หลังจากที่เราเติมอาหารได้เสร็จเนี่ยก็จบแล้วครับ ก็จะได้อ่ากล่องมาให้เราเปิดเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยเราเสิร์ฟอาหารไปเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะขึ้นตามนี้เนาะใครเสิร์ฟอาหารได้ต่ำกว่าสามจานเนี่ยก็จะไม่ได้เลยเลยเนาะส่วนใครที่เสิร์ฟได้สามจานขึ้นไปเนี่ยก็จะได้กล่องทองแดงใครเสิร์ฟได้ห้าก็จะได้กล่องเงินเนาะส่วนใครเสิร์ฟได้แปดขึ้นไปเนี่ยก็จะได้กล่องทอง และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดของคลิปนี้นะครับทุกคนใครที่ได้ของอะไรเทพๆบ้างก็สามารถบอกผมไว้ใต้ commment ได้แล้วเราเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ